อ่ะให้ดูนะครับเป็นรูปมังกรนะครับ มังกรสีเขียว สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth ครับกับรายการมาฟังสตอรี่แล้วก็อยู่กับนิกกี้เช่นเคยครับวันนี้เนี่ยน้องๆก็คงจะเห็นจากชื่อของคลิปกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของตำนานรอยสักรูปดาวสีน้ำเงินครับไม่เคยได้ยินนะเด้แต่นิกเชื่อว่าน้องๆหลายคนเนี่ยก็คงจะเคยเล่นรอยสักที่เป็นรูปลอกน้ำหรือว่า Tattoo น้ำใช่ไหมครับที่มันเหมือนกับว่าเอามาแปะบนผิวของเราแล้วก็เอาน้ำเนี่ยมาลูบๆเสร็จแล้วพอเราลอกออกเนี่ยมันก็จะกลายเป็นรอยสักน้องๆรู้ไหมครับว่ารอยสักชั่วคราวแบบนี้มันมีตำนานแล้วก็มีเรื่องราวที่น่ากลัวซ่อนอยู่ด้วยครับแต่ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวเกี่ยวกับรอยสักรูปดาวสีน้ำเงินตำนานของมันเนี่ยถ้าหากว่าน้องๆหรือว่าเพื่อนๆที่เพิ่งผ่านเข้ามาใหม่แล้วก็เป็นคนที่ชอบในเรื่องราวของความลึกลับความน่าสะพรึงกลัวชอบตำนานต่างๆจากทั่วทุกมุมโลกเนี่ยห้ามพลาดที่จะกดติดตามช่อง Nickymouth นะครับแล้วก็จะให้ดีเปิดการแจ้งเตือนด้วยการกดกระดิ่งเพื่อที่เวลาที่มีการอัปเดตคลิปในครั้งใหม่ๆจะได้ไม่พลาดความสนุกสนานแล้วก็ความบันเทิงแบบนี้ครับผมแล้วก็ Nickymouth เนี่ยยังมีอีกหลายๆช่องทางนะครับให้น้องๆได้ติดตามมีแฟนเพจ Instagram แล้วก็ TikTok ครับเอาเป็นว่ากดติดตามกันให้หมดแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเพราะว่าการกดไลค์ของน้องเนี่ยช่วยนิกได้มากเลยครับขอบคุณครับอ่ะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปทำความรู้จักกับตำนานรอยสักรูปดาวสีน้ำเงินกันได้เลยครับ รอยสักของเล่นของเด็กๆที่มันเป็นรอยสักแบบแปะน้ำแปะลงไปบนผิวแล้วก็จะกลายเป็นรอยสักชั่วคราวที่สามารถลบออกได้เนี่ยจริงๆแล้วมันมีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจครับซึ่งนิกเนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆแล้วก็น้องๆเนี่ยได้ลองฟังกันก่อนนะครับเพราะว่านอกจากที่จะเข้าใจเรื่องราวที่จะเล่าต่อไปได้ดียิ่งขึ้นแล้วเนี่ยมันยังเป็นเกร็ดความรู้เพื่อที่ให้เรารู้จักกับรอยสักแบบนี้ได้มากยิ่งขึ้นด้วยครับรอยสักชั่วคราวรูปลอกน้ำหรือ Tattoo ชั่วคราวเนี่ยมันมีหลายชื่อให้เราเรียกครับผมและมันก็ดูเหมือนกับว่าจะไม่ใช่สิ่งแปลกใหม่ที่จะพบเห็นได้ในปัจจุบันนี้ครับแต่น้องๆรู้ไหมครับว่าในช่วงยุคปลายของปี 80 เนี่ยไอ้รอยสักชั่วคราวแบบนี้มันเป็นที่นิยมมากทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กเลยครับมันมีเรื่องราวแล้วก็ประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจเกี่ยวกับรอยสักชั่วคราวครับรอยสักชั่วคราวอันแรกเนี่ยเขาเชื่อกันว่ามันอยู่ในซองแพ็กเกจของหมากฝรั่งครับซึ่งมันถูกปริ้นออกมาเป็นของแถมในหมากฝรั่งยี่ห้อหนึ่งเหมือนในไทยก็มีมั้งสมัยก่อนนี้นะครับแต่วันนี้แกจำชื่อจำยี่ห้อของมันไม่ได้ครับเอาเป็นว่าถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะฮะแต่ถ้าหากว่าจะถามว่ารอยสักชั่วคราวนี้มันถูกปริ้นออกมาอันแรกวันที่เท่าไหร่ มันเป็นข้อมูลที่เฉพาะเจาะจงเกินไปแล้วก็อาจจะหาคำตอบได้ยากครับเอาเป็นว่าจากข้อมูลคร่าวๆเนี่ยมันเป็นที่นิยมมากในช่วงยุคปลาย 80 90 แล้วก็ช่วงของการก้าวผ่านในศตวรรษที่ 20 ครับรอยสักชั่วคราวในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 เนี่ยมันยังคงเป็นรอยสักที่มีคุณภาพที่ไม่ค่อยดีครับและมันก็จางลงง่ายถ้าหากว่าถูหรือว่าเปียกน้ำแต่ถึงแม้ว่ามันจะมีคุณภาพที่กิ๊กก๊อกแบบนั้นเนี่ยมันก็ถูกผลิตออกมาเพื่อเป็นของแถมให้กับขนมแล้วก็ของเล่นในหลายๆแบรนด์หลายๆยี่ห้อเลยครับทั้งนี้เนี่ยเพื่อเป็นการกระตุ้นยอดขายของสินค้าความนิยมของมันเนี่ยมีมาหลายทศวรรษเลยครับถึงกับขนาดที่ว่ามีรายการทีวีบางรายการหรือว่าการ์ตูนบางเรื่องเริ่มใช้รอยสักชั่วคราวเป็นเครื่องมือส่งเสริมการขายครับในช่วงแรกนั้นเนี่ยรอยสักชั่วคราวนี้เขาใช้หมึกที่มีคุณสมบัติพิเศษครับซึ่งมันก็พิเศษในช่วงเวลานั้นครับมีการพัฒนาสารเคลือบที่เรียกว่า microfragrance นิยมกันจนถึงกับขนาดที่ว่ามีรอยสักชั่วคราวที่มีกลิ่นหอมออกมาครับซึ่งเมื่อกาลเวลาผ่านไปเนี่ยไอ้รอยสักชั่วคราวแบบนี้มันก็มีการพัฒนามากขึ้นครับเริ่มมีความสมจริงแล้วก็มีความคงทนมากยิ่งขึ้นจนคนทั่วไปเนี่ยเริ่มมองว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่ามากกว่าของแถมครับจะเห็นได้จากในทุกๆวันนี้เนี่ยมันกลายเป็นสินค้าที่มีความนิยมแล้วก็หาซื้อได้ง่ายตั้งแต่การช้อปปิ้งออนไลน์หรือว่าเดินเข้าร้านของเล่นหรือในบางครั้งเนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ในร้านขายเครื่องสำอางก็มีครับมาถึงตำนานของ Blue Star Tattoo หรือว่ารอยสักรูปดาวสีน้ำเงินกันบ้างครับถ้าใครที่มีรอยสักรูปดาวสีน้ำเงินเนี่ยมันอาจจะเหมือนกับเป็นองค์กรหรือว่าเป็นคนที่แบบพิเศษมีพลังอำนาจเหนือกว่ามนุษย์ทั่วไปหรือเปล่าแต่จริงๆอะตำนานมันน่ากลัวยิ่งกว่านั้นครับผมเขาบอกว่าตำนานเกี่ยวกับรอยสักรูปดาวสีน้ำเงินนั้นถูกพูดถึงกันอย่างมากเลยครับในช่วงปี 1990 โดยเรื่องราวนี้มันถูกแพร่กระจายแล้วก็ส่งผ่านไปสู่ชุมชนครับในรูปแบบของใบปลิวที่มีการถ่ายเอกสารแบบหยาบๆความละเอียดต่ำจนกระทั่งถึงอีเมลลูกโซ่ที่ส่งไปทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกครับมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรอยสักชั่วคราวที่เป็นรูปดาวสีน้ำเงินครับแต่ความไม่ธรรมดามันอยู่ตรงที่ว่ารอยสักชั่วคราวนี้มันถูกเคลือบไว้ด้วยสารเสพติดที่ชื่อว่า LSD ครับโดยส่วนมากเนี่ยไอ้รูปดาวนี้เนี่ยมันจะคล้ายๆกับสัญลักษณ์ของทีมอเมริกันฟุตบอลครับที่มีชื่อว่า Dallas Cowboys ซึ่งเป็นทีมอเมริกันฟุตบอลที่ประสบความสำเร็จมากเลยครับทีมหนึ่งน้องๆบางคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าไอ้สาร LSD เนี่ยมันคืออะไรสาร LSD มันก็คือสารเสพติดชนิดหนึ่งครับเป็นสารที่ออกฤทธิ์หลอนประสาทรุนแรงตัวหนึ่งเลยครับในกลุ่มของสารที่หลอนประสาทด้วยกันเขาบอกว่ามีความรุนแรงต่อสมองสูงมากครับซึ่งในระยะแรกเนี่ยอาจจะรู้สึกคึกคักมีความสุขแล้วก็อารมณ์ดีแต่ต่อจากนั้นเนี่ยจะเกิดอาการประสาทหลอนอย่างรุนแรงมีอาการหวาดกลัวจนนำไปสู่การทำร้ายตัวเองแล้วก็ในที่สุดแล้วเนี่ยอาจจะเกิดการฆ่าตัวตายได้ครับตำนานได้กล่าวไว้ว่ารอยสักชั่วคราวรูปดาวสีน้ำเงินนี้จะถูกแจกจ่ายให้กับเด็กในกลุ่มที่ไม่รู้ครับและเมื่อเขานำไปแปะลงบนผิวหนังแล้วสาร LSD ก็จะถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายครับซึ่งรอยสักแบบนี้เนี่ยมันจะแปะติดกับร่างกายได้โดยการใช้น้ำบางครั้งเนี่ยเด็กๆก็จะใช้วิธีการเลียครับและแน่นอนว่าเด็กๆก็จะได้รับสาร LSD เข้าไปในร่างกายโดยที่พวกเขาไม่รู้ตัวแล้วก็จะเกิดผลกระทบตามมาอย่างน่ากลัวทีเดียวครับเฮ้ยมันเหมือนแบบแผนการครองโลกของปีศาจในการ์ตูนเลยอะเหมือนกับใช้ของเล่นหรือว่า รอยสักชั่วคราวเป็นเครื่องมือในการที่จะแบบครอบงำพวกเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยไม่น่าเชื่อว่าแบบมันเคยมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆนะเรื่องราวแบบนี้เนี่ยถูกพูดถึงกันมากมายเลยครับจนถึงกับขนาดที่ว่าโรงเรียนเนี่ยมีการเรียกประชุมผู้ปกครองเพื่อที่จะแจ้งข่าวสารดังกล่าวแล้วก็ให้ผู้ปกครองเนี่ยได้ตรวจสอบลูกหลานของตัวเองครับว่ามีรอยสักรูปดาวสีน้ำเงินเนี่ยอยู่กับตัวหรือว่าอยู่ที่ผิวหนังของลูกหลานของตัวเองหรือเปล่าว่ากันว่านอกจากนี้เนี่ยบางครั้งมันก็มาในรูปแบบของรอยสักชั่วคราวที่เป็นรูปตัวการ์ตูนครับซึ่งจะเป็นตัวการ์ตูนที่มีความนิยมกันมากในขณะนั้นเช่นพวกมิกกี้เมาส์จนทำให้ตัวการ์ตูนเหล่านั้นเนี่ยถูกคว่ำบาตรกันไประยะหนึ่งเลยทีเดียวครับแต่น้องๆรู้ไหมครับว่านอกจากจะมีตำนานแล้วก็เรื่องราวน่ากลัวเกี่ยวกับรอยสักรูปดาวสีน้ำเงินแล้วเนี่ยไอ้รอยสักรูปดาวสีน้ำเงินเนี่ยมันก็ถูกใช้เป็นสัญลักษณ์แล้วมันก็มีความหมายที่แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับกลุ่มของผู้ใช้งานครับพูดกันง่ายๆคือคนในกลุ่มหรือว่าคนในแวดวงโดยเฉพาะเท่านั้นที่จะรู้ความหมายของมันเช่นดาวสีน้ำเงิน6แฉกครับมันถูกเรียกว่าดาวแห่งชีวิตแล้วก็เกี่ยวข้องกับการแพทย์ดาวสีน้ำเงิน5แฉกครับเป็นที่นิยมกันมากในกลุ่มของกาลาสีมันถูกใช้เป็นเครื่องรางนำโชคให้เดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยแล้วก็ในกลุ่มของ LGBT ครับก็มีการใช้สัญลักษณ์รูปดาวที่มีสีที่แตกต่างกันไปเพื่อบ่งบอกถึงรสนิยมแล้วก็สถานะทางเพศของตัวเองครับนอกจากตำนานเกี่ยวกับดาวสีน้ำเงินที่น่ากลัวแล้วเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับรอยสักบนร่างกายของมนุษย์ที่สามารถดึงดูดพลังงานแล้วก็วิญญาณชั่วร้ายได้แต่นี้เนี่ยต้องขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่ตำนานแล้วก็เป็นบทความเป็นความเชื่อของคนกลุ่มหนึ่งในยุคสมัยหนึ่งเท่านั้นไม่ได้มีความหมายว่าคนที่มีรอยสักพวกนี้จะเป็นคนที่ไม่ดีหรือว่ามีวิญญาณชั่วร้ายมาสิงสู่อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับมีน้องหลายคนบอกว่าพี่นิกรีวิวรอยสักหน่อยอ่ะให้ดูนะครับเป็นรูปมังกรนะครับ มังกรสีเขียวคือเป็นคนที่ชอบรอยสักแบบญี่ปุ่นครับแล้วก็สักไว้นานแล้วกลับมาเข้าเรื่องที่เกี่ยวกับรอยสักแล้วก็การดึงดูดพลังงานชั่วร้ายแล้วก็วิญญาณชั่วร้ายนะครับเขาบอกว่ารอยสักต่อไปนี้เนี่ยสามารถดึงดูดพลังงานด้านลบได้ครับเริ่มกันที่รอยสักแรกก็คือรอยสักรูปซาตานครับเขาบอกว่ารอยสักรูปซาตานนั้นเป็นรอยสักที่ดึงดูดพลังงานด้านลบเข้ามาหาตัวเรามากที่สุดครับมีแนวโน้มว่าพลังงานด้านมืดหรือว่าพลังงานชั่วร้ายปีศาจร้ายเนี่ยจะสามารถครอบงำเราได้มากที่สุดโดยการดึงดูดจากรอยสักรูปซาตานนี้ครับรอยสักรูปที่2เนี่ยก็คือเพนตาแกรมของแม่มดครับว่ากันว่ารอยสักแบบนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับการผนึกรอยประทับของปีศาจลงบนผิวหนังของเราครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยในตัวของเพนตาแกรมเองเนี่ยมันมีความหมายทั้งเชิงบวกแล้วก็เชิงลบขึ้นอยู่กับความตั้งใจของเราเวลาสักครับดาว5แฉกในเพนตาแกรมนั้นมันมีความหมายเกี่ยวกับธาตุทั้ง4ก็คือดินน้ำลมไฟแล้วก็อันที่5ก็คือจิตวิญญาณของเราเชื่อกันว่าแม่มดเนี่ยใช้สัญลักษณ์ของเพนตาแกรมเพื่อแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ครับแล้วก็เป็นการแสวงหาความรู้กับพระเจ้าแต่ว่าทางฝั่งของแม่มดฝ่ายมืดเนี่ยใช้เพนตาแกรมเพื่อศึกษามนต์ดำครับแต่มันมีเรื่องราวที่น่ากลัวมากกว่านั้นครับเพราะเขาบอกว่าแม่มดบางคนเนี่ยใช้วิธีการวาดเพนตาแกรมขึ้นมาเพื่อเป็นการดึงดูดดวงวิญญาณครับหรือบางคนเนี่ยก็ใช้เพื่อการขับไล่วิญญาณ พูดง่ายๆคือมันเป็นสื่อที่ใช้สามารถดึงดูดวิญญาณแล้วก็ขับไล่วิญญาณได้ครับเขาก็เลยมีความเชื่อกันว่าการประทับตาเพนตาแกรมลงบนร่างกายของเราเนี่ยมันก็สามารถดึงดูดวิญญาณโบราณเข้ามาสิงสู่ร่างกายของเราได้ครับ 3 คือรอยสักของคนที่เสียชีวิตไปแล้ว รอยสักคนตายที่จะพูดถึงเนี่ยมันหมายถึงรอยสักรูปหน้าหรือว่ารอยสักชื่อของอาชญากรที่โด่งดังในอดีตครับอาจจะหมายถึงวายร้ายในอดีตหลายๆคนเพราะมีความเชื่อกันว่าดวงวิญญาณของคนที่เสียชีวิตจากกลุ่มคนร้ายหรือว่าอาชญากรที่โด่งดังเหล่านี้เนี่ยจะยังไม่สงบสุขครับและรอยสักแบบนี้เนี่ยก็จะสามารถดึงพลังงานด้านลบมาทำให้จิตใจของผู้ที่สักเนี่ยไม่สงบสุขด้วยครับ 4 คือรอยสักที่เป็นสัญลักษณ์ของโชคร้ายครับรูปของสิ่งของบางอย่างอาจจะดูเท่ครับถ้าหากว่ามันสักลงไปบนร่างกายของเราแต่มันอาจจะเท่ไม่ออกครับถ้าหากว่าคุณได้รู้ความหมายที่แท้จริงของมันครับเพราะเขาว่ากันว่าบางความเชื่อเนี่ยมันอาจจะเป็นสัญลักษณ์ที่นำโชคร้ายมาสู่คุณได้ยกตัวอย่างเช่นรอยสักรูปเกือกม้าคว่ำครับมันหมายความว่าโชคดีของคุณกำลังจะหมดไปอันนี้นี่ก็เพิ่งรู้เนี่ยรอยสักรูปอีกากระจกแตกรอยสักเลข13หรือรองเท้าบูทของทหารว่ากันว่ารอยสักรูปแบบแบบนี้เนี่ยมันจะนำโชคร้ายมาสู่เราครับหลายๆคนเนี่ยเวลาที่เกิดเรื่องราวร้ายๆกับตัวเราเนี่ยก็อาจจะคิดว่ามันเป็นโชคร้ายของตัวเราเองทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุมันอาจจะเกิดจากรอยสักดึงดูดความโชคร้ายเหล่านี้มาสู่ตัวเราได้ครับ และทั้งหมดทั้งมวลก็คือเรื่องราวตำนานของรอยสักชั่วคราวรูปดาวสีน้ำเงินแล้วก็การดึงดูดพลังงานด้านลบของรอยสักครับเอาจริงๆนึกว่าสมัยนี้รอยสักที่อยู่บนร่างกายของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของแฟชั่นความชอบส่วนตัวโลกสมัยนี้มันเปิดกว้างมากแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าใครที่ชื่นชอบในเรื่องราวของการสักเอาจริงๆมันไม่ผิดครับแต่ว่าก่อนที่จะสักเนี่ยต้องคิดดูดีๆก่อนนะครับว่ารอยสักนี้จะไม่มีผลกระทบกับงานที่เราจะทำในอนาคตแล้วก็เราสามารถที่จะอยู่กับรอยสักแบบนี้ได้จนกระทั่งตลอดชีวิตหรือเปล่าเพราะมันสักง่ายครับแต่ว่ามันลบยากครับเอาเป็นว่าถ้าหากว่าชอบเรื่องราวแบบนี้หรือใครที่อยากรู้เรื่องราวอื่นๆก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้ที่ด้านล่างนะครับถ้าหากว่ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจเนี่ยนี่ก็จะไปหาข้อมูลมาเล่าให้กับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆฟังแบบนี้อีกครับผมคลิปถัดไปยังคงมีเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัวแล้วก็ตำนานที่น่าสนใจแบบนี้มาเล่าให้กับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆฟังเหมือนเช่นเคยครับยังไงก็ฝากกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาที่มีการลงคลิปเนี่ยจะได้ไม่พลาดมาคอมเมนต์คลิปเป็นคนแรกๆนะครับโอเคขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามครับการรับชมตั้งแต่ต้นคลิปมาจนถึงตอนจบครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ